สวัสดีครับ Shi BangBang Channel นะครับวันนี้นะครับชิมีสินค้าตัวหนึ่งนะครับเอามารีวิวนะครับสำหรับนะครับรถคันไหนนะครับที่เบาะหลังนะครับแอร์มันไปไม่ถึงหรือว่าไม่ค่อยเย็นนะครับตัวนั้นก็คือพัดลมคู่นะครับ USB นะครับเดี๋ยวเราลองมาแกะกันดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ แอร์นะครับตัวนี้นะครับผมซื้อมาจาก Lazada นะครับรวมเบ็ดเสร็จค่าขนส่งค่านู่นนี่นั่นครับอยู่ที่290 บาทนะครับมาแกะกันเลยดูนะครับว่าสินค้าเป็นยังไงนะครับ
Wow.
โอ้โหครับตัวกล่องนะครับโอเคอยู่นะครับ พัดลมนะครับ ตัวนี้นะครับน่าจะเป็นตัวยึดติดกับเบาะนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวพัดลมนะครับมีสายนะครับสาย USB ด้วยนะครับ นี่นะครับเสียบ USB อย่างนี้นะครับ ดูความใหญ่มันนะครับประมาณนะครับอุ้มมือนะครับประมาณฝ่ามือนึงนะครับ สินค้ามีแค่นี้นะครับมีตัวยึดนะครับแล้วก็มีตัวพัดลมนะครับมีแค่2อย่างนะครับสวิตช์ปิดเปิดอยู่นี่ครับสวิตช์ปิดเปิดนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูในรถนะครับมาลองเสียบไฟดูนะครับว่าพัดลมจะแรงแค่ไหนนะครับโอเคนะครับงั้นเดี๋ยวไปเจอกันเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับสายยาวประมาณเมตรครึ่งนะครับซึ่งผมว่าพอเพียงนะครับนี่นะครับ USB นะครับเสียบเข้าไปนะครับกับตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่าพัดลมมันแรงขนาดไหนนะครับ ลองเปิดดูนะครับ โอ้ นี่คือ step หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งนะครับ ได้เลยนะครับเดี๋ยวลองอันดับ2ดูนะครับ ฟังเสียงนะครับ แรงขึ้นครับแรงขึ้นครับ อันดับ3ครับ แรงครับแล้วก็ผมว่าค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ มี3ระดับนะครับโอ้โหนะครับนั่นเดี๋ยวเราลองติดตั้งที่ตรงนี้ดูนะครับที่หลังเบาะตรงนี้นะครับเพราะว่าคนนั่งหลังนะครับจะไม่ค่อยโดนแอร์นะครับตัวนี้จะดูดแอร์แล้วก็เป่าให้คนข้างหลังนะครับได้เย็นขึ้นนะครับเดี๋ยวลองมาลองดูกันเลยนะครับ โอเคครับเรามาติดตั้งกันเลยนะครับวิธีการติดตั้งนะครับก็ให้ใส่นี่ไปก่อนก็ได้นะครับหมุนหมุนนะครับปุ๊บแล้วก็เราก็ยัด เราก็ยัดเข้าไปนะครับ เข้าแล้วนะครับแล้วก็ล็อกมันให้ดีนะครับ ให้มันอยู่ในระดับที่เราต้องการนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ โอเคแล้วก็เปิด ตรงนี้นะครับเพื่อเอาออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาใส่เข้าอย่างนี้ครับ นะครับ นี่ครับ แล้วก็เอามาล็อกนะครับล็อกจะมี2ชั้นนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปครับแล้วก็กด ถ้าอย่างนี้แน่นไปนะครับเอาใหม่ ล็อกนะครับเราก็ใส่นะครับ อย่างนี้ครับ นี่ครับโอเคไหมครับอยู่ไหมครับอยู่แล้วนะครับ นี่สามารถปรับระดับได้หมดนะครับ ลองเปิดดูนะครับ 1นะครับ 2และ3นะครับ โอเคนะครับผมว่า ลมมันแรงพอสมควรเลยนะครับถ้าเปิดแอร์ในรถนะครับผมว่านะครับจะช่วยกระจายแอร์ด้านคนนั่งข้างหลังนะครับได้ดีขึ้นนะครับกับราคานี้ครับ200นะครับ90 บาทนะครับรวมค่าขนส่งครับทั้งหมดนะครับแต่ต้องรอหน่อยนะครับเพราะว่าสั่งจาก Lazada นะครับออเดอร์มาจากจีนนะครับก็ไม่ได้นานอะไรนะครับราคานี้ผมว่าคุ้มอยู่นะครับโอเคนะครับถ้าใครอยากจะให้รีวิวอะไรนะครับลองเขียนคอมเมนต์มาได้นะครับถ้าเราช้าเราก็จะซื้อมารีวิวนะครับยังไงนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ชีเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย